ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เต็มไปด้วยมาตรฐานครับของสุภาพบุรุษอาวุโสครับเล่นเพื่อส่งเสริมสุขภาพร่างกายและพนามัยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ยอดเยี่ยมทีเดียวครับสำหรับ วี พี นครปฐมครับ เอาครับเรามาดู รูปแบบการเล่นครับใน quarter ที่สองครับ ขอขอบคุณครับสำหรับนะครับเจ้าหน้าที่ของสนาม PSC ด้วยครับสวยครับลูกนี้ไหลบอลขึ้นมา จ่ายบอลแม่นครับพลิกเล่นเองครับ สำหรับรายชื่อผู้เล่นนะครับของ วี พี นครปฐมนี้ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับถ้าเผื่อรายชื่อนะครับซ้อนกันนะครับต้องกราบขออภัยด้วยด้วยความเคารพนะครับ เอาครับของกบอลขึ้นมาครับ เสร็จบอลเล่นเข้าไปแซะครับย้อนกลับมาครับ เข้าไปบีบครับจากด้านบนเข้าไปสกิดนิดเดียวย้อนกลับมาครับยังได้บอลครับเดี๋ยวบอลเบิกโพลงแล้วครับผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดครับข้างบน ดรยุทธพงศ์ทิพวงศ์ครับดรหนุ่มครับกัปตันทีม หมายเลขสามสิบหกครับกฤษดา บอลขึ้นมาครับสวยครับให้กับกัปตันทีม เลือกที่จะเปิดครับเปิดไม่ได้ต้องเซตบอลลงมาเล่นใหม่ครับ ลากทะลุขึ้นมาครับ เคาะบอลสั้นเจอกับนาวากาศเอกครับ ทศพรใบทอง เปิดคอร์สลึกตัดเข้าไปด้านในครับ นะครับคู่กลางครับ ยุทธนาอิสรานุวัฒน์ครับอดีตผู้เล่นของสโมสรราชนาวีครับโปตัม สวยครับวันนี้พลิกเล่นจ่ายทะลุขึ้นมา บอลไปถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วครับ ทศพร ให้มาที่กฤษดาครับ ท่านดรยุทธพงศ์ครับสวยครับพลิกหนีแล้วจี้ลุยขึ้นมาเล่นเองครับมีสอดขึ้นมาจากด้านข้างครับมองไม่เห็นครับให้ไม่ได้ ตัดบอลสั้นครับเซตบอลขึ้นมาเล่นเลือกที่จะเปิดครับวางบอลยาวครับสองตำแหน่งตัวเลือกครับ เจอกับยุทธนาอิสรานุวัฒน์ครับ จบด้วยการยิงโอ้สุดยอด super save ครับ ไหลบอลขึ้นมาบริเวณในกรอบแล้วจบครับจังหวะการเข้าฮอตถือว่าทำได้ดีครับยิงแล้วโดนบล็อกครับ เอาครับพลิกหนีครับ ขึ้นบอลมาสวยครับกฤษดา ทะลุขึ้นมาเล่นครับ ไม่ผ่านครับตรงนี้โดนตัดบอลไม่ได้ เลือกครับ โอ้โหลูกนี้ครับมีสัญญาณธงครับขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งออฟไซด์ครับ อ่านตำแหน่งการเช็คลายได้แม่นครับผู้เล่นหมายเลข เก้าสิบสองครับ สวยครับให้ล็อกแล้วพลิกเลือกที่จะเปิดครับ จ่ายบอลสั้นๆครับ เติมเกมขึ้นมาไม่มีใครขยับครับ พลิกเล่นเองครับทางกลับด้านซ้ายมือทะลุตัดเข้ามาในครับหนึ่งตำแหน่งครับพยายามที่จะทิ้งบอลยุทธนาอิสรานุวัฒน์ครับ เล่นบอลเร็วเลยครับผู้เล่นของทีม Gambol ครับ ทศพรใบทองเคาะบอลสั้นเลือกที่จะเปิดครับยังให้ไม่ได้ ไอเดชครับยืนในตำแหน่งกองกลาง ท่านดรยุทธพงศ์ครับทิพวงศ์ครับ กัปตันทีมเปิดหยอดลึกแล้วสโลเลยครับ พยายามที่จะจัดระเบียบลำตัวเข้าไปจบด้วยการยิงครับ เป็นช็อตที่วางเท้าแล้วเอียงตัวยิงครับบอลออกด้านหลังไปครับ เก็บบอลเล่นขึ้นมาครับผู้เล่นของทีม วี พี นครปฐม สวยครับย้อนกลับมาบอล พยายามที่จะแตะบอลขึ้นมาสวยครับล็อกแล้วพลิกเล่นครับ เลือกครับเลือกที่ให้สวยครับหนึ่งต่อหนึ่งครับบอยโอ้แล้วพลิกเล่นเองครับ ย้อนกลับมาครับอีกหนึ่งครั้ง หมายเลขและรายชื่อนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะครับถ้าเผื่อมีซ้ำนะครับรายชื่อและหมายเลขกันนะครับ ครับมาอยู่ที่กฤษดา เคาะบอลสั้นครับจ่ายบอลด้านข้าง เลือกที่จะเปิดครับทะลุสวยครับ ไกเดชครับเมื่อสักครู่ไปนะครับหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งพลิกเล่นจี้แล้วมีตัวเลือกครับดร ยุทธพงศ์เนี่ยขึ้นมาเติมครับบริเวณแถวสองครับเปิดลึกขึ้นมานะครับมีผู้เล่นเจ็บหนึ่งตำแหน่งครับเบรกเกมเป็นกรณีพิเศษครับ ถือว่าเป็นเกมแห่งสปิริตแล้วครับไม่ได้เน้นผลของการแข่งขันครับทุ่มบอลลง เล่นเร็วครับ ล็อกแล้วเลือกที่จะจ่ายยังจ่ายไม่ได้ครับ พลิกบอลหนี แต่บอลสั้นครับไม่ถึงครับลูกนี้เก็บบอลได้ สวยครับบอย มาแล้วครับ เจอกับทศพรใบทองครับเปิดตัดเข้ามาด้านในผู้รักษาประตูเซฟ มีมาประคองครับยุทธนาอิสรานุวัฒน์ ให้มาที่กฤษดา กฤษดาดันเกมลุกขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับเลือกให้ช่องตรงกลางเบิ้ลบอลสั้นครับยกบอลหนี มาอยู่ที่ไกรเดชครับ สวยครับ พุ่งขึ้นมาทำแล้วครับล็อกแล้วให้ ไปเลยครับตัดบอลจากด้านข้าง โอ้สวยครับลูกนี้ท่านดรยุทธพงศ์ทิพวงศ์ครับจบด้วยการยิงครับ ให้มาจากกฤษดาครับ แล้วเติมจากตรงกลางครับมูฟเข้ามาเอาตำแหน่งบอลครับท่านดรยุทธพงศ์ เอาครับ ไกรเดชครับ ศักดิ์ครับเอาครับถึงหรือเปล่าครับโอ้สองต่อหนึ่งครับ เยี่ยมครับลูกนี้ครับกฤษดา ยุทธพงศ์ทิพวงศ์ โอ้โหโดน ตำแหน่งบอลครับนิดเดียวนะ สองทีม เป็นลูก จากผู้เล่นของ เป็นลูกฟรีคิกขึ้นมาครับให้บอลสั้นครับ วางตัดมาด้านในไม่ผ่านครับไปติดที่ทศพรใบทองครับบอลออกด้านข้าง เป็นลูกทุ่มขึ้นมาครับดันเก็บลูกขึ้นมาครับอีกหนึ่งครั้งครับ เซตบอลขึ้นมาเล่นใหม่ครับ วางบอลยาวๆครับกึ่งยิงกึ่งผ่าน ผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้ครับ แม่นแหละครับจังหวะนี้ครับไก่ อดลึกครับ พยายามที่จะสปีดขึ้นมาแล้วให้ได้ไหมครับลูกนี้ลุยขึ้นมาเป็นเกมลุกครับผู้เล่นของทีม วี พี นครปฐมครับเป็นเกมรับของทีมแกมโบกฤษดาครับเลือกให้ช่องแล้วพลิกเล่นเองครับเข้าช่องแล้วครับหนึ่งตำแหน่งจะสปินหนีครับนพพรเผือกพงศ์ ให้ไม่ได้เหมือนกันครับโดนสวนกลับขึ้นมาแต่งบอลและเซตขึ้นมาเล่นครับ วี พี นครปฐมขยับแล้วครับคู่กลางในยังห่างครับ พยายามที่ยกขึ้นมาแล้วไม่ผ่านครับไปแล้วครับแตะแล้วหนี โดนเก็บจังหวะท้ายครับโดยเซนเตอร์ฮาฟ แตะแล้วโอ้โหโดนทำฟาวล์ เข้าไปแซะครับเข้าไปแซะแล้วตำแหน่งบอล มันหยุดเดินแล้วครับ ให้ช่องมาครับ เปลี่ยนแกนตำแหน่งบอลครับ เติมเกมขึ้นมาประคองแล้วครับ โอ้ทะลุช่องให้ไม่ได้ครับลูกนี้ พลิกเล่นเองครับย้อนสอนขึ้นมา เซตบอลใกล้ๆเลยครับกฤษดาครับจากไกเดชท่านดรยุทธพงศ์กฤษดาครับอีกหนึ่งครั้ง โอ้ลูกนี้พยายามที่จะทำชิ่งให้ครับ ย้อนกลับมาครับโอ้ควาย สวยครับ วางด้วยขวาครับเปิดหยอดลึกเลยครับ วางและเน้นๆครับพนานุกูลเจริญวิสุทธิกุลครับเริ่มชอบทางวิงแบ็กขวาครับ วางหยอดลึกครับทิ้งบอลยาวๆ เลือกให้ครับ ยกบอลหนีขึ้นมา เป็นบอลเล่นอีกหนึ่งครั้งครับ โอ้จ่ายยัดเลยครับลูกนี้บอลลั่นครับ เลือกให้ เปิดครับ โอ้โหแต่บอลหนีกฤษดา ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับตำแหน่งบอลเดิน เลือกไปแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งทะลุขึ้นมาเล่นได้ครับลูกนี้ ไม่ถือว่าอยู่ในตำแหน่งไลน์ออฟไซด์ครับผู้รักษาประตูต้องออกมาแก้ไขครับ ทศพรใบทองครับ สวยครับให้มาที่กฤษดา เคาะบอลสั้นครับทำชิ่งขึ้นมาครับให้กับทศพรทศพรเลือกด้วยซ้ายครับโยนบอลยาวครับบอลหมุนหนีนพพรเผือกพงศ์ ตามไปเก็บบอลครับกมบอล แกมบอลครับเอาครับเรามาดู แกมโบ เอาครับ วี พี แกมโบนะครับ รับการมาเยือนครับของ วี พี นครปฐมเก็บบอลลงครับ สวยครับไหลแล้วขึ้นไปเอาตำแหน่งบอลครับเปิดสคอร์ลึกๆครับเก็บบอลลงโอ้นิดเดียวเท่านั้นเองครับ พยายามที่จะคล้องบอลแต่งแล้วจบด้วยการยิง ขึ้นเกมมาครับ จ่ายเข้ามาด้านในเบิร์นบอลย้อนกลับครับทิ้งบอลยาวๆครับ อยู่ในตำแหน่งออฟไซด์ครับโอ้สามผู้เล่นแนวรับแผงหลังครับเช็คออฟไซด์ได้ดีครับ โอ้ ให้ลึกเลยครับลูกนี้ ให้แล้วลึกครับผู้เล่นของทีม วี พี นครปฐมครับยังเติมขึ้นมาได้ดีทีเดียว ย้อนกลับมาเล่นครับเซตแล้วเลือกจ่ายเปิดเข้ามาให้สวยครับ เปลี่ยนตำแหน่งบอลขึ้นมาครับตรงกลางเจอกับทศพรครับ บอลหนีเราให้ได้หรือเปล่าครับ ขยายออกมาหาตำแหน่งบอลแล้วครับเลือกเข้าช่องพลิกเล่นโอ้มีลายครับมีลาย มีลายจากผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งครับ อยู่ในลายครับตำแหน่งพุ่งขึ้นมาครองบอลครับ โอ้สวยครับลูกนี้ แต่งบอลขึ้นมาครับ ลากบอลขึ้นมาจี้เข้าหาตรงกลางยังได้บอลครับอีกหนึ่งครั้ง พยายามที่จะเลี้ยงลายครับให้ไม่ได้ครับมีอยู่ในตำแหน่งที่โดนเช็คอยู่ครับ ด่านเกมลุกขึ้นมาครับ กุยครับกัปตันทีม โอ้นิดเดียวครับแตะแล้วไปแล้วครับเอาเลยครับเรามาดูช็อตนี้ก่อนครับเลือกให้แล้วจบหรือเปล่าครับแต่บอลหนียุทธนาอิสรานุวัฒน์ครับเมื่อสักครู่ ยังได้ครับอีกหนึ่งครั้งยกบอลหนี แล้วไปเลยครับริมเส้นหลังสุดครับไหลบอลเลี่ยนๆเก็บบอลได้ครับยุทธนาอิสรานุวัฒน์ครับดันเกมลุกขึ้นมาพาบอลขึ้นมาเติมด้วยตัวเองครับให้ไปที่กฤษดาครับ โอ้ให้บอลลึกแม่นครับเอาเลยครับโอกาสที่จะจบด้วยการเป็นประตูครับของนพพรนพพรแล้วโอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่สวยงามนะครับฟุตบอลในระดับอาวุโสครับ เล่นกันด้วยทักษะประสบการณ์ครับสปิริต เปลี่ยนแกนบอลขึ้นมาครับเปิดบอลยาวๆครับทิ้งบอลขึ้นมาเอาครับ มาดูช็อตนี้ก่อนครับ เลือกที่ให้ไหลตัดเข้าไปในครับจะเปิดบอลทะลุช่องไม่ผ่านครับ เจาะขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งครับตรงกลาง เซตบอลเล่นครับผู้เล่นของ วี พี นครปฐมครับ เลือกที่จะเปิดครับยังเปิดไม่ได้เหมือนกัน ทศพรใบทองครับ สวยครับลูกนี้โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นเองครับไอเดียนี่สวยเลยครับ เอาครับวางเข้าไปด้านใน สวยครับ แตะแล้วให้ครับโอ้โหลูกนี้ครับต้อง ดึง จังหวะบอลครับให้มาที่พี่กุยครับ ย้อนกลับตัดเข้ามาด้านในเลือกที่จะเปิดไปไม่ได้ครับโดนบีบโดยดรยุทธพงศ์ครับทิพวงศ์กัปตันทีมนพพรเผือกพงศ์ครับ เข้ามาบล็อกตำแหน่งบอลไม่เคลื่อนแล้วครับ จ่ายย้อนกลับมาครับอีกหนึ่งครั้งเบิร์นบอลสั้น โอ้สวยครับแม่นเลยครับให้บอลเท้าต่อเท้า ช่วยกันได้ดีครับกฤษดา ติดบอลสั้นครับเจอกับนาวากาศเอกทศพรใบทองครับ ยุทธนาอิสลา นุวัฒน์ครับดรยุทธพงศ์ทิพวงศ์ครับไหลบอลเรียกเข้ามาด้านใน ไกเดชครับ สวยครับกฤษดา ย้อนกลับมาครับนพพรเผือกพงศ์ พัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับแต่ ครับ ที่กฤษดานพพรเผือกพงศ์เลือกให้ย้อนกลับมาครับแก้ไขได้ครับลูกนี้แทงบอลทะลุช่องดึงบอลย้อนกลับมาครับโดนสองต่อหนึ่ง เคลื่อนเกมขึ้นมาครับของ วี พี นครปฐมครับวางบอลยาวๆครับเก็บบอลได้ทศพรใบทองครับทะลุขึ้นมาเล่นเองครับเลี้ยงลายจากด้านข้างเปิดหยอดลึกครับโอ้ลูกนี้เลยตัวครับ ไอเดียน่ะดีครับกะจะวางให้ถึงตัวครับเพื่อร่วมทีม เอาครับไปแล้วครับจี้แล้วลุยขึ้นมาเล่นเองครับ หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งครับ บอลสุดท้ายครับไปอยู่ที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูแล้วเล่นบอลเร็วออกบอลเร็วครับ วี พี กัมโบ กัมโบได้บอลครับดรยุทธพงศ์ครับมาเชื่อมเกมล็อกแล้วพลิกด้วยซ้ายครับ ไม่มีใครขยับครับมีนพพรปุกพงศ์ครับฝากมาที่นพพรปุกพงศ์ให้บอลมาแถวสองสวยแม่นแล้วยังไงครับจังหวะนี้ครับไปได้หรือเปล่าครับ เคาะบอลสั้นแล้วทำชิ่งตัดเข้ามาด้านในเปิดหยอดดึงบอลลงแถวสองเติมล็อกแล้วพลิกเล่นครับยังให้ไม่ได้ โอ้นิดเดียวเท่านั้นเองครับจังหวะขึ้นไปทำครับ เก่งเกมมาครับ โอ้ แก้ไขขึ้นมาครับสวยครับวันนี้ลูกยังไม่ออก แต่บอลสั้นครับมาอยู่ที่พี่กุย ต่อบอลเข้ามาด้านในสวยครับ ของบอลขึ้นมาครับโดยการเติมครับของพัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิกุล ดูครับ ดึงบอลลงได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับของบอลลงมาแต่บอลแล้วโดนบล็อก เกมมาครับ เข้าไปบีบจากด้านบนเลยครับผู้เล่นของ กัมโบครับมาอยู่ที่ วี พี นครปฐมอีกหนึ่งครั้ง สวยครับไหลแล้วเติมแม่นจี้เข้าหาพัฒนานุกูลดึงหนึ่งจังหวะครับ ไหลตัดเข้ามาสวยแล้วเปิดหยอดครับบริเวณมุมธงทางด้านซ้ายมือแล้วอยู่ในตำแหน่งออฟไซด์ครับ สวยครับ ดันเกมลุกขึ้นมาเติมครับ ทศพรใบทองเปิดด้วยซ้ายแล้วแม่นครับมา คอร์สด้วยซ้ายนี่แม่นเลยครับจังหวะจบด้วยศีรษะเท่านั้นเองครับ พยายามที่จะเทคให้เปลี่ยน ไปทางเสาไกลเลยครับขวามือของผู้รักษาประตู ขอขอบคุณครับสำหรับนักฟุตบอล สุภาพบุรุษอาวุโสทุกท่านด้วยนะครับที่ได้เกียรตินะครับเข้าร่วมทำการแข่งขันในรายการนี้ครับ เป็นการวางขึ้นมาครับของพัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับจะวางฟรีคิกขึ้นมา วางเข้าไปด้านในครับโอ้โห นิดเดียวครับ นพพรเผือกพงศ์ครับแถวสองมีครับจบด้วยการยิงเรามาดูช็อตนี้ก่อนครับ โอ้สวยครับลูกนี้ครับจบจากการเติมขึ้นมาครับจากแถวสองแล้วซัดด้วยขวาครับบอลหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไป ลูกเปิดขึ้นมาครับอีกหนึ่งครั้งครับ อีกหนึ่งคุณภาพครับของฟุตบอลในระดับอาวุโสครับทุ่มบอลย้อนกลับมาครับ ดันเกมลุกขึ้นมา เคาะบอลสั้นครับต้องย้อนกลับมาโอ้ยนพพรเผือกพงศ์ครับจะเข้าไป ชิงตำแหน่งบอลแล้วจบด้วยการยิง โอ้โห ปัดแล้วสะบัดครับลูกนี้ยิงเร็วและแรงครับ เห็นอยู่แล้วล่ะครับจังหวะการยิงครับแต่ต้องยกเครดิตให้กับ ความเร็วและแรงครับของตำแหน่งบอลครับ บล็อกแล้วบอลมันฉลับเข้าไปด้านในครับ ตั้งบอลขึ้นมาได้กันใหม่ครับผู้เล่นของ วี พี นครปฐมครับ เซตบอลเล่นเลือกที่จะจ่ายครับ เปลี่ยนแกนขึ้นมาตรงกลาง โอ้โหนิดเดียวครับยุทธนา อิสรานุวัฒน์กฤษดา สวยครับดรยุทธพงศ์ครับพลิกเล่นย้อนกลับมาครับ เซตบอลให้กับทศพร ให้ไปที่โปตั้มครับ ยุทธนาอิสรานุวัฒน์ครับผู้รักษาประตู เลือกครับเปลี่ยนแกนตำแหน่งบอลสวิตช์ขึ้นมาพัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิกุลครับ ไกเดชครับ ข้างบนเนี่ยมีเลี้ยงลายอยู่ครับโดย นพพร เผือกพงศ์ครับ ให้มาที่กฤษดา กฤษดาเปิดยัดจากด้านข้างครับจะต้องไปแก้ไขแล้วครับ สวยครับ เข้ามาบีบครับโดยท่อนดรยุทธพงศ์ สวยครับไหลบอลออกมาครับ เจอกับทศพรใบทอง โอ้ย้อนกลับมาครับบอย เซตบอลขึ้นมาได้ครับพี่กุย เบิร์นบอลเร็วเลยครับเลือกเจอไกเดชครับ โอ้เหลี่ยมนี้ถือว่าทำได้ดีครับ ตัดสั้นแล้วพลิกเล่นเองครับโอ้โหโยกแล้ว มีไม่มีเพื่อนขึ้นมาเติมนะครับโดนเข้าไปทำฟาวล์ เป็นลูกฟรีขึ้นมาครับเป็นลูก set piece ขึ้นมา เปิดหยอดลึกครับ ยุทธนาอิสรานุวัฒน์ก็ผู้รักษาประตูเอาโอ้ยเก็บตกจังหวะสุดท้ายเลยครับจากตำแหน่งผู้รักษาประตูยังเข้าไปช่วยกัน มีสัญญาณเลยครับเอาครับหมดเวลาแข่งขันครับใน quarter ที่สองครับเหลืออีก